ค่ะ
อ่ะ
กลับมาเบรกนี้นะ ก็มี SMS ที่ส่งกันเข้ามาเยอะมากทาง 4642605 นะ ขอข่าวไบรท์เนสขอข่าวไบรท์เนสวันนี้จัดให้ค่ะ ก็เป็นข่าวของฝ่ายไหนดีนะ เอาเป็นฝ่ายผู้หญิงละกันค่ะสำหรับน้องเนสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบนะคะซิงเกิลเพลงใหม่นะคะไม่รักก็จบไม่คบก็จากเลิศ
คือเป็นแบบแนวเพลงของผู้หญิงที่เด็ดขาด
ใช่
คือน้องเนสนิศาชลนะคะ หลายคนรู้จักกันดีค่ะ เธอก็เป็นนักร้องสาวจากบ้าน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 เขามีคู่จิ้นคือน้องไบรท์ก็จะแบบไบรท์เนสไบรท์เนสใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยไปเจอน้องเนสมาคนเดียว
จริง ค่ะก่อนหน้านี้ก็ได้ฟินนะคะกับ น้องไบรท์น้องเนทที่เขาเล่นละครด้วยกันเนาะ มีอยู่เรื่องนึงล่าสุดเนี่ยผลงานเธอเหมือนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทั้งเพลงซิงเกิลใหม่รวมถึงละครที่เพิ่งเปิดกล้องเนี่ยก็ถ่ายไป
ใช่
4-5 คิว
นี
หลายค่นก็อยากจะอัปเดตแล้วก็แฟนคลับเขาก็ยังเยอะไม่รู้ว่างานเยอะขนาดนี้เนี่ยเจ้าตัวได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่านะ
นะก็เห็นใส่เสื้อนี่สงครามเพลงนั่นแปลว่าน้องเนทกำลังจะมีบทบาทใหม่มีผลงานใหม่ให้เราได้ติดตามกันนะคะไปถามเธอดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยรับบทบาทเป็นยังไงบ้างคะ
สงครามเพลงนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายเสาร์นี้แล้วค่ะ ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเข้าซีนกับพี่บิวแม่บ้านมีหนวดซึ่งเล่นเป็นผู้จัดการส่วนตัวเนสเนสก็ไม่รู้ว่าเนสต้อง สู้รบกับผู้จัดการส่วนตัวเนสขนาดไหนเพราะว่าโอ้โหเขามาเต็มมากเรื่องชุดเสื้อผ้าไม่ต้องสืบค่ะเพราะว่าต้องตัดใหม่หมดเลย เราก็แบบว่าเราหนักใจแทน costume ฝั่งเรามากกว่าว่าแบบหูตายแล้วเราจะสู้เขาไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็พี่เขาน่ารักค่ะ ก็คุยกันตั้งแต่ตอนที่เราได้ fitting ชุดแล้วว่าเออเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยสบายสบาย chill chill อย่างงี้ค่ะใช่แล้วก็พี่ภูมิกับก็บอกว่าเออเนี่ยเนสก็เล่นตามสบายเลยก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทำการบ้านกับบทมาดีๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเขารับบทเป็นหญิงแซบค่ะ จากชื่อก็แบบแซบมากๆใช่ไหมคะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไงก็คือเป็นคู่ปรับกับพี่เปาวลีค่ะ เราเป็นคนดีนะคะ แต่เราไม่ชอบนางเอกแต่เราก็ยืนยันว่าเราเป็นคนดีค่ะ ใช่เขามีเหตุผลของเขา เพราะว่าเขาแอบชอบพี่เต๋า ก็ ทุกครั้งที่ได้เริ่มการแสดงของแต่ละเรื่องใหม่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ เพราะว่ามันเป็นบทใหม่ที่เราไม่เคย ได้แสดงมาก่อนค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านที่แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็พยายามทำการบ้านให้ดีเวลาเข้าซีนจะได้แบบว่าไม่ต้องเป็นปัญหากับหลาย ๆ คนต้องมารอเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะของนี้ก็ประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ กับเพลงซิงเกิลของเนสเองไม่รักก็จบไม่คบก็จากค่ะใช่ค่ะก็จริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ร้องเพลงเพิ่งมาปีเนี้ยค่ะ ได้ร้องเพลงก็ตกใจว่าเฮ้ย พี่เขาเรียกเขาไปคุยงานเพลงเนสจะมีการร้องเพลงเหรอคะเนสจะได้ร้องเพลงอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออถึงมันถึงเวลาแล้วแหละคนก็ตื่นเต้นค่ะ พวกแฟนคลับก็บอกว่าเออเนี่ยจะได้ฟังเพลงเนสสักทีนึกว่าจะไม่ร้องเพลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยร้องอยู่แค่ว่าตอนเนี้ยเขาอยากจะให้เนสแบบมุ่งไปทางการแสดงแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมามีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็ทำการแสดงต่อไปด้วยค่ะมันมีความยากง่ายพอๆกันนะคะ แต่ว่าส่วนมากของเนสเนี่ยการแสดงของเนสจะ มาควบคู่กับการร้องตลอด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครเวทีเนี่ยก็ เป็นการร้องเหมือนกัน แล้วก็ละครที่ผ่านมาก็ได้ร้องเพลงประกอบละครด้วย แล้วก็ในบทก็ร้องเพลง อย่างเช่นเรื่องนี้ก็มีการร้องเพลงเหมือนกันค่ะ ก็เหมือนว่าเราไม่ได้ทิ้งการร้องเพลงไปเลย เพราะว่าการแสดงของเราแต่ละเรื่องที่ผ่านมาก็มันควบคู่กันไปทั้งสองอย่าง ใช่ค่ะ ไม่อยากทิ้งไปสักอย่างเลยค่ะ อยากจะพาไปด้วยกันทั้งสองอ๋อ นั่นจะไปถ่ายนิตยสารค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยด้วยททท.ค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วเราก็บอกว่าตื่นเต้นไปกับพี่ๆแบบมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ใช่เป็นลูกค้าของทางททท.ด้วย แล้วก็ไปให้ความบันเทิงกับพี่ๆเขาค่ะ แล้วก็สนุกมากทริปนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย คือกินฟรีอยู่ฟรีเที่ยวฟรี แล้วก็หลงรักจังหวัดน่านมากๆ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปภาคเหนือ แล้วก็ไปที่น่านรู้สึกว่าแตกต่างจากกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเราจะเจอรถติด แต่ว่าที่นั่นเนี่ยเราจะได้แบบว่าบรรยากาศที่มันเป็นต่างจังหวัดจริง ๆ แล้วอากาศเขาดีมากๆค่ะแบบไม่อยากกลับเลยจริง ๆ ถ้าใครอยากจะไปภาคเหนือเนี่ยแนะนำให้ไปที่น่านนะคะ อาหารการกินดีมากๆค่ะ ต้องไปให้ได้ค่ะ
โห
นี่ไงติดใจเมืองเหนือซะแล้ว
ขายของเก่งนะเนี่ยพูดซะอยากตามไปเลยอะน้องเน
ใช่ไหมแต่น่านบัวเคยไปทำรายการเหมือนกัน
อ่ะ
เขายังเป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติเยอะอยู่
อืม
ยังมีความเป็นเมืองไม่เยอะ
คือวิถีชีวิตของคนที่เป็นเมืองนั้นๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ใช่ไหมวัฒน่ธรรมการความเป็นอยู่ต่างๆนี่คือไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้พักชาร์จแบตได้พักสมองความวุ่นวายต่างๆแล้วทำงานเหนื่อยไปคลายเครียดได้ใช่ไหม
ใช จริงบางทีเราก็ไปนอนเดินตลาดสูดบรรยากาศดีๆอย่างที่น้องเนสบอกนะคะเรียกได้ว่าก็งานเยอะไม่ขาดสายเลยจริงๆทั้งซิงเกิลด้วยทั้งในเรื่องของผลงานละครด้วยนะ
ใช่คือระยะหลังเนี่ยหลายคนเขาเป็นห่วงไงเอ้ยเนสเธอโตมาจากการเป็นนักร้องนะแฟนคลับชื่นชอบการร้องเพลงของเธอแต่ว่าระยะหลังๆจะเห็นเธอเล่นละครซะมากกว่าจนกลัวว่าเนสจะทิ้งงานเพลงหรือเปล่าเนสบอกยืนยันไม่ทิ้งแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนผู้ใหญ่แบบอยากให้มุ่งไปทางด้านการแสดงเพราะว่าพรสวรรค์เยอะนะเล่นดีเล่นเก่งนะน้องเนสอ่ะ
ค่ะ ละค ร อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาน้องไปงานโชว์ตัวไม่ต้องกังวลเราจะได้ยินเสียงเพราะๆของน้องแน่นอนแล้วศิลปินแบบนี้นะพี่แอนเวลาเขาไปโชว์ตัวเนี่ยเขาจะร้องเยอะกว่านักแสดงที่ไปโชว์ตัว
ค่ะ คือนักแสดงที่ไปโชว์ตัวเนี่ยส่วนมากฟังดีๆนะ สิงหน้าเลยอ่ะ
<laughs> เพลงหนึ่งหรือสองเพลงก็เยอะสองเพลงนี่เยอะละ
ใช่แต่ว่านักแสดงส่วนมากนี่ฉันเคยไปบางอีเวนต์นักแสดงคือแบบ
อืมอืมอืม
ก็ฉันเป็นนักแสดงอ่ะฉันก็ต้องร้องด้วยการลิปซิงค์ปรากฏแผ่นสะดุด
ใช่ไหม เฮ้ยพี่แอนเอาจริงๆมีหรอ
สงสารมาก
โอ้ยน้องใจหายเลยนะ
มันอยู่ที่การแบบว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปแต่สำหรับน้องเนสนั้น
อืม
ร้องสดเท่านั้นจ้ะเพราะเธอเนี่ยโหเติบโตมาจากการเป็นนักร้องสวยงามเลยค่ะน้องเน
เห็นไหมเลิศเลิศซิงเกิลไม่รักก็จบไม่คบก็จาก
สนะ
ไม่ได้แคร์อะไรใดๆทั้งสิ้นชื่อเพลงเลิศ
ติดตาม <laughs> เดี๋ยวติดตามกันได้ค่ะผลงานของน้องเนสนิศาชลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ